สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลตัวไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการคำนวณหาจำนวนวันนะครับ หรือว่าความเร็วในการแพร่กระจายของเชื้อโรคเนี่ย อย่างเช่น จากเคสแรกที่เจอเนี่ยผ่านไปกี่วันเราจะพบผู้ป่วย หนึ่งร้อย คน แล้วผ่านไปกี่วันจะพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้านคนแบบนี้นะครับ ว่าพวกแบบนี้เราจะทำยังไง อย่างเช่นอันนี้ผมให้ดูผลลัพธ์ก่อน อย่างเช่นใช้เวลา ยี่สิบ วันในการทำให้ผู้ป่วยมี หนึ่งร้อย คน แล้วจากนั้นจากวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยจริงก็คือ หก วันก็มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นพันคน เดี๋ยวผมจะเขียนโปรแกรมให้ดู สอง แบบว่า แบบที่หนึ่งก็คืออย่างเช่นดูว่าจำนวนวันที่ใช้ในการทำให้มีผู้ป่วยครบที่เป็น สิบ ยกกำลังนะครับ ไล่มาอย่างเช่นใช้เวลาเพียง เก้าสิบห้า วันเองนะครับ จะมีผู้ป่วยถึง หนึ่ง ล้านคน ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อย คนแรกใช้ ยี่สิบ วัน ส่วนพอครบร้อยแล้วใช้เวลาแค่ หก วันทำให้มีผู้ป่วย หนึ่งพัน ถัดจากนั้นใช้อีก เจ็ด วันเป็นหมื่นคนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าเทคนิคพวกนี้เนี่ย เราจะทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ตัว output ตรงนี้แล้วก็จะอธิบายตัวโค้ดส่วนต่างๆนะครับ อย่างแรกนะครับ แหล่งข้อมูลของผมเอามาจาก European Center for Disease Prevention and Control นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเว็บไซต์ที่ผมไปดาวน์โหลดข้อมูล นะฮะ เนี่ยคือตัวนี้นะครับ ในนี้ผมดาวน์โหลดตัว ซี เอส วี ของเขามานะครับ คราวนี้กลับมาดูที่โค้ดในตัว Jupyter Notebook ของเรานะครับ เริ่มต้นมานะครับ ผมก็ import ตัว package ก็คือตัว Pandas seaborn matplotlib library numpy นะฮะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ผมก็เซตจำนวนแถวในการ display ของ Pandas ไว้ default เป็น สิบ นะฮะ แล้วก็ให้ดูเวอร์ชันที่ใช้นะครับ แล้วก็ดูวันเวลาที่ผมรันก็คือวันนี้เป็นวันสงกรานต์เลยนะครับ สิบสาม เมษายนนะฮะ เริ่มต้นมาผมก็อ่าน Data ตรงนี้นะครับ ก็คือตัว ซี เอส วี ที่เขาแชร์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันนะครับ แยกตามประเทศ อันนี้เป็นจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตเฉพาะของวันนั้นๆ ไม่ได้แสดงเป็นค่าสะสมนะครับ อพอได้มาผมก็ใช้ dfinfo นะครับ อ่านเข้ามา ผมจะต้องทำการแปลงตัว date rep หรือว่า date report เนี่ยวันที่ มีการรายงานเนี่ย ว่าอันนี้เป็น object เนี่ยผมจะแปลงเป็น date นะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้งานต่อได้ง่าย ผมก็เนี่ยใช้ ฟังก์ชันนะครับ panda นะครับ to date time ของตัว date rep แล้วข้อมูลของฝั่งยุโรปนะครับ เข้ามาเป็นวันเดือนปี ผมก็บอกจะๆเลยว่า เปอร์เซ็นต์ d ก็คือ สอง ตัวแรกเป็นวันถัดมาเป็นเดือนแล้วก็ปีนะฮะ มาดูข้อมูลเห็นไหมครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ยี่สิบห้าทับศูนย์สามเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า มีนาปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมก็ convert ตรงนี้ก่อนนะครับนะสังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นของ Pandas นะครับ ถ้า convert มาตัววันที่ของมันถ้าไม่ไปแก้อะไรเป็นพิเศษนะครับ จะแสดงแบบ ไอ เอส โอ Standard ก็คือปีแล้วก็เดือนแล้วก็วัน อย่างเช่นข้อมูลล่าสุดที่มีก็คือวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็มาดู info อีกรอบหนึ่ง คราวนี้ตัว date report เนี่ยก็จะเป็น date time ละนะฮะ แล้วถัดมาผมจะเรียงข้อมูลตามประเทศนะครับ แล้วก็วันที่ เพราะว่าข้อมูลตอนนี้จะเรียงจากวันที่ล่าสุดขึ้นมาก่อน แต่เดี๋ยวผมต้องการเรียงจากวันที่แรกที่เจอนะครับ ไล่มานะฮะ ผมก็ใช้คำสั่ง sort ตรงนี้ คราวนี้ผมก็จะได้เนี่ย อย่างเช่นวันแรกที่เขาเก็บข้อมูลกันก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ไล่กันมานะครับอพอผมได้แบบนี้แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาจัดการตัว index ตรงนี้นะครับ ผมต้องการ re-index นะครับ ผมก็ทำการ reset เพื่อต้องการให้ตรงนี้เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ผมก็รันคำสั่งนี้นะคราวนี้ได้เป็น index ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แบบปกติละ แล้วคราวนี้ผมจะใช้คำสั่ง group by ตัว date นะครับ โดยที่ผมจริงๆแล้วผมไม่ได้สนใจประเทศแล้ว ผมต้องการสนใจว่าในแต่ละวันนะครับ ในทั่วโลกเนี่ยมีผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตกี่รายนะครับ ผมก็ใช้คำสั่งนี้ มันจะส่งค่ากลับมาแบบนี้อย่างเช่น จากข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ยมี ยี่สิบเจ็ด ราย แล้วถ้ามาจนถึงวันปัจจุบันที่มีข้อมูลคือวันที่ สิบสอง เมษายนก็จะมีผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ อันนี้เฉพาะวันเดียวนะครับ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด คนผู้เสียชีวิต หกพัน กว่าคนนะครับ คราวนี้ถ้าผมต้องการหายอดสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เอาตัวเนี้ย ดี ๆ ที่ได้มานะครับ มาบอกว่าเป็น cumulative sum ดูนะครับผมรันตัวนี้แล้วผมก็ให้ดูตัวข้อมูลนะครับออกมา คราวนี้ตัว ดี ซี เนี่ยก็จะเป็นตัวเคสต่างๆ นี่ผมแสดงแค่ ยี่สิบ ตัว เดี๋ยวผมแสดงตัวนี้ดีกว่า tail ดูวันล่าสุดนะครับอ่าอย่างเช่นณตอนนี้นะครับ วันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ยมีอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนคนนะครับ ผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วแสนกว่าคนนะฮะ แล้วผมก็เอาข้อมูลจากตัว ดี ซี นี้นะครับ มาพลอตเป็นกราฟให้ดู อันนี้ผมใช้กราฟตัวนี้เป็น log scale นะครับ เนี่ยเทคนิคการทำ log scale ก็บอกว่า พี แอล ที axis นะครับ y scale เท่ากับ log อย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมครับ สิบกำลังสอง สิบกำลังสาม ก็คือร้อยพันหมื่นแสนล้านนั่นเอง เราจะเห็นว่าอย่างเช่นใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันในการทำให้มีผู้ติดเชื้อครบร้อยคน แล้วถ้ามาดูจุดนี้ก็คือผู้ติดเชื้อพันคนก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะครับ แล้วก็เนี่ยคือผ่านมาไม่นานเอง แล้วก็ถ้าเป็นหมื่นคนก็คือตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบ วันอย่างเงี้ย แล้วก็แสนคนอยู่ตรงนี้ ล้านคนอยู่ตรงนี้ อ่า คราวนี้มาดูแล้วถ้าเราจะคำนวณหาจำนวนวันเราทำยังไง อันนี้ถ้าผมเขียนบอกว่าน้อยกว่าร้อยแบบนี้นะครับ ผมนับจำนวนเคสในนี้เนี่ยของตัว ดี ซี นะครับ ผม run ตัวนี้นะครับ run ตัวนี้เนี่ยมันจะบอกว่ามีอยู่ สิบเก้า วันนะครับ เดี๋ยวผมทำแบบนี้ให้ดู ดี ซี เอาสัก ยี่สิบ แบบนี้นะครับ อ่ะลองดูนะครับ ถ้าผมแสดง ดี ซี ยี่สิบ ตัวเนี่ย ตัว cases ตรงนี้คือค่าสะสมก็คือเริ่มจาก ศูนย์ ถึง สิบแปด นี่คือ สิบเก้า วัน ใน สิบเก้า วันแรกจะมีผู้ติดเชื้อรวมนะครับ แปดสิบสาม ราย พอวันที่ ยี่สิบ อย่าลืมนะครับ index นี้เริ่มจาก ศูนย์ ถึง สิบเก้า นี่คือ ยี่สิบ เนี่ย เพราะฉะนั้นวันแรกที่มียอดทะลุเกิน หนึ่งร้อย ก็คือวันที่ ยี่สิบ นั่นเอง หมายถึงวันลำดับที่ ยี่สิบ หลังจากเกิดเหตุการณ์ นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้หลักการนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันส่งค่า สิบเก้า ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือให้นับจำนวนแถวที่ตัวเคสตรงนี้นะครับ น้อยกว่าร้อยก็คือมี สิบเก้า แถว เพราะฉะนั้น คำตอบวันแรกที่จะข้ามเส้นก็คือวันที่ ยี่สิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้นผมก็มาเขียนโค้ดแบบนี้ได้นะครับ ผมบอกว่าให้หานะครับ โดยที่ค่า n เนี่ยเป็นตัวจุดที่เราสนใจก็คือจุดที่มีคนติดเชื้อ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้านเนี่ย แล้วจำนวนวันนะครับ ผมก็คำนวณแบบนี้เลย ก็ใช้ตัวเขาแล้วก็ตัว n ตรงนี้ก็ผ่านครั้งแรก n เป็น หนึ่งร้อย แล้วตัวเขาก็บวกด้วย หนึ่ง แล้วก็ถัดมาก็พิมพ์ตัวคำตอบออกมานะครับ งั้นผมก็จะได้ว่าเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบ วันในการมี หนึ่งร้อย เคสแรก ถัดมาก็ใช้เวลารวมทั้งหมด ยี่สิบหก วันที่จะมี หนึ่งพัน เคสนะครับ มาดูตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้พอดีตัว index ผมเริ่มจาก ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ตรงนี้เนี่ยที่ครบร้อยเนี่ยมันก็คือ เป็นวันที่ ยี่สิบ ลำดับที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อันนี้ต้องดูนิดหนึ่งจริงแล้วผมน่าจะไปเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น หนึ่ง นะ แต่ว่าอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่ามาเปรียบเทียบกับตัวกราฟตรงนี้ได้ แล้วก็ถัดมา ยี่สิบหก วันเนี่ยมีพันเคสนะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ วันที่ลำดับ ยี่สิบหก เนี่ยพันเคส แล้วก็หมื่นเคสอยู่ตรงนี้นะครับ หมื่นเคสก็คือใช้เวลาแค่ สามสิบสาม วันเอง จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นเร็วมาก หรือว่าผมจะเขียนอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ให้หาส่วนต่าง คือเฉพาะตัวแรกเนี่ยคือใช้ ยี่สิบ วันในการมี หนึ่งร้อย เคส จากนั้นนะครับจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกแค่ หก วัน สังเกตตรงนี้นะครับ ผมเขียนโปรแกรมแก้นิดนึงก็คือหาผลต่างของตัวแถวปัจจุบันลบแถวก่อนหน้า อย่างเช่นเลขหกเนี่ยตัวนี้ก็จะหมายถึงว่าพอเราพบ หนึ่งร้อย เคสแล้วนะครับ ใช้เวลาแค่ หก วันก็จะเป็น หนึ่งพัน เคสนะครับ มันก็คือตัว ยี่สิบหก ลบ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมผมก็เขียนปรับโค้ดนิดนึงเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วพอเจอพันเคสแล้วใช้เวลาแค่ เจ็ด วันเองนะครับ มาเป็นหมื่นเคส แล้วก็ จากนั้นใช้อีก สามสิบห้า วันถึงจะเป็นแสนเคสนะครับ แต่จากแสนเคสเป็นล้านเคสเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบ เท่าเนี่ยคราวนี้ใช้เวลาแค่อีก ยี่สิบเจ็ด วันแบบนี้เป็นต้นนะครับ ลองมาเปรียบเทียบกับกราฟตัวนี้นะครับเนี่ยหนึ่งล้านเคสเนี่ย นะใช้เวลา เก้าสิบห้า วันแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการใช้ count นะครับ นับข้อมูลโดยที่ข้อมูลพวกนี้เราจะต้องเรียงแบบถูกต้องนะครับ เนี่ยเรียงจากวันจากน้อยไปมากเนี่ยเราก็นับได้นะครับว่าใช้เวลากี่วัน นะครับ อ่าซึ่งตรงนี้นะครับจริงแล้วเราอยากจะใส่ตัวเลขอย่างอื่นก็ได้จาก หนึ่งพัน เป็น ห้าพัน เนี่ยผมก็ใส่ขั้นเข้าไปนะครับ จาก หนึ่งแสน แล้วก็ ห้าแสน เราอยากใส่แบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับ เราใส่เป็น list เข้าไปรันดูเห็นไหมครับ อย่างเช่นเนี่ยจาก หนึ่งแสน มา ห้าแสน นะครับ ใช้เวลาแค่อีก ยี่สิบ วันเอง จาก หกสิบแปด วันเป็น แปดสิบแปด วันนะฮะ จาก หนึ่งพัน เป็น ห้าพัน เนี่ยใช้เวลาแค่ สี่ วัน แล้ว ห้าพัน เป็น หมื่นหนึ่ง ใช้ สาม วันเอง เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เช่นอันนี้ผม copy อันนี้มาแล้วก็แปะทับอันนี้จะได้เห็น จะจะแบบนี้ก็ได้นะครับ รันนะครับ เราก็จะเห็นเนี่ยใช้เวลากันกี่วันนะครับเนี่ยอย่างเช่น ห้าแสน เป็นล้านหนึ่งนะครับ double เนี่ยใช้เวลาแค่ เจ็ด วันเองนะฮะเอาละครับสำหรับตัวอย่างเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ